นี่นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็ลองห่อแบบนี้ดูสิครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ แก้วน้ำเก่าๆแบบนี้ก็สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการห่อมะม่วงครับ ห่อมะม่วงยังไงนะครับ โดยนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แก้วน้ำพลาสติกแบบนี้ครับ เราอย่าทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะครับ สามารถกลับมาใช้ ห่อมะม่วงได้ด้วยนะครับ เวลามะม่วงของเราออกลูกหรือว่า ลูกใหญ่ๆนะครับ เวลาแมงมาเจาะกินนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปเพราะว่าพ่อเพลินจะใช้สิ่งนี้ครับในการห่อมะม่วงกันพวกแมลงไม่ให้มาเกาะกิน หรือว่ามาเจาะกินได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ ได้รับชมการห่อมะม่วงด้วย ขวดน้ำแบบนี้นะครับขวดน้ำพลาสติก ของเราเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราจะห่อนะครับ เราก็สวมแบบนี้ครับ สวมเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ครับ ปิดฝาแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำการปิดฝานะครับ ให้เราตัดตรงนี้ครับ ตัดเข้าไปหาเลยครับ มันจะมีรูอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับ เนี่ยเวลาเราตัดอย่างนี้ครับ เวลาเราห่อนะครับ คุณผู้ชมครับ เนี่ยให้เราเอาตรงที่ตัดนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้ครับ ส่วนนี้ครับแล้วก็ครอบไปครับ ส่วนตรงนี้ครับที่เราตัดนะครับ เราก็หาเทปใสครับ มาทำการปิดไว้นะครับ ส่วนด้านข้างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เราก็ยึดติดไว้ครับไม่ต้องกลัวมันหลุดเลยนะครับ มันไม่มีการหลุดแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ได้ที่ห่อมะม่วงแบบ คลาสสิกแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ห่อได้ง่ายด้วยครับ เพียงเรามีขวดน้ำพลาสติกแบบนี้ครับ หรือว่าขวดแก้วกาแฟแบบนี้ครับ สามารถห่อมะม่วงของเราได้ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยครับ อย่าทิ้งเลยนะครับ สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็ลองห่อแบบนี้ดูสิครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับ แก้วน้ำเก่าๆแบบนี้ก็สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ นี่ครับ สามารถนำมาห่อมะม่วงได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ สุดยอดไหมครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ ในการห่อมะม่วงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ